วันนี้ครับมาดูครับครัวบ้านๆครับผมนี่
กากาก
ครัวกากๆบ้านๆกากๆครับโดยพี่อู๋นะครับ อันนี้เป็นแป้ง pizza นะครับกำลังครับ อันนี้หน้าอะไรพี่
ไส้กรอกแฮมครับ
ไส้กรอกแฮมนะพี่นะใส่ชีสด้วยนะครับอันนี้ผงชีสครับ
อาจจะ ไออันเมื่อกี้ที่มันอร่อยมันมีหมูสับนะ แต่ตอนนี้หมูสับเขาไปทำยำหมดแล้ว
เยี่ยมมากครับ อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะใส่
pizza ใส่หมูสับไม่เคยเห็น
แล้วอาจจะใส่หมูยอแทน
ชีสครับผม นี่แล้วก็มีโรยด้วยแฮมแล้วก็ไส้กรอกครับ
แต่งหน้าธรรมดา
ครับ
เหมือนผู้หญิงทาปาก ถ้าจะเอาเป็นหน้าซีฟู้ดก็ลวกกุ้ง
นั่นเป็นเนื้อหั่นกุ้งใส่แล้วก็โรยหน่อย
ใช่ต้อง กุ้งต้องลวกก่อนนะให้มันสุกก่อนปึ๊บเสร็จ
แล้วเดี๋ยวเราเข้าหม้อลมร้อน
ยังครับยังครับยังครับ
ยังนะนี่โรยด้วยซอสอีกหน่อยครับเพิ่มความชุ่มฉ่ำโอ้โห อ่ะ
ปึ๊บเอ๊ะยังครับยังไม่จบมันยังไม่จบครับของพวกนี้
ยังอีกโอ้ขั้นตอนยังไม่จบครับ โรยผงไอ้โรยออริกาโน
อาริกาโน่ครับ
อ่ะทีนี้เราก็ไปเข้าเตาอบครับกี่นาทีพี่
สัก10 กว่านาทีต้องดูครับประมาณ10 หน่อยๆก่อน
ประมาณ 10 นาทีครับพี่อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอเข้าเตาอบครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว มาดูหน้าตาอีกทีนึงครับว่าสวยงามแค่ไหนครับ นี่ครับแล้วก็ pizza เมื่อกี้ที่เราทำกันครับเรียบร้อยฮะนี่หน้าตาน่ารับประทานมากครับ หอมเลย
อ้าวคนละชิ้นคนละชิ้นครับ
อ่ะ กินเลยครับ กัดเลยเดี๋ยวถ่ายแบงก์ก่อนกินเลย
ร้อน
ผมดูเมื่อกี้ชีสยืดเลยเป็นไง
ร้อนเนี่ย อ้าวให้
กินเลยกินเลย
แก้วกินมากเอา
ร้อนนี่พี่
ไม่ร้อนหรอกนะ
ไม่ร้อนมาก เป็นไงรสชาติ ร้อน
อร่อยเลย
นะอร่อยอร่อยแต่ก่อนหน้านี้ผมกินไปชิ้นหนึ่งเยี่ยมมากครับ
ร้อน
เนี่ยแจ๋ว
อร่อย
pizza ครัวบ้านๆครับ